ครับนักเรียนก็วันนี้นะครับครูก็จะมาสรุปเรื่องของ alkane alkene alkyne ให้นักเรียนได้ทราบกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ โดยเฉพาะนะครับถ้าเราเรียน alkane นะครับ นักเรียนสามารถปรับ ane นะครับ ก็คือ ane alkene ก็คือ ene นะครับ alkyne ก็คือ yne นะครับ ลักษณะของมันคือ ane ene yne นั่นเองครับนักเรียน โดยที่นะครับ alkane จะมีสูตรทั่วไปคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น สอง นะครับ alkene คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เฉยๆนะครับ alkyne คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง นะครับ พันธะนะครับก็จะเริ่มจากพันธะเดี่ยว พันธะคู่ แล้วก็พันธะสามนะครับซึ่งไล่ตามลำดับไปเลยครับไล่ตามลำดับไปเลยครับ เวลาเริ่มนะครับตัวนี้ alkane จะเริ่มจากคาร์บอนหนึ่งตัวนะครับ alkene เริ่มจากคาร์บอนตัวนะครับและ alkyne ก็เริ่มจากคาร์บอนสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มจากนะครับ ถ้าเป็น alkane ก็คือ ซี เอช สี่ นี่คือ ซี สอง เอช สี่ ครับ ซี สอง เอช สอง ครับ ครับ และไฮโดรเจนมันก็จะเพิ่มขึ้นลำดับทีละสองตัวทีละสองตัวนะครับ ซี สอง เอช หก ครับ ซี สาม เอช แปด นี่ครับของ alkane ส่วน alkene นะครับก็คือ ซี สาม เอช หก ครับ ซี สี่ เอช แปด ครับ ส่วน alkyne ครับ ซี สาม เอช สี่ นะครับ ซี สี่ เอช หก ครับมันจะเพิ่มขึ้นทีละสองทีละ ตัว ตัวนะครับทีละตัว ทีละสองตัวนะครับ คราวนี้มาดูที่สูตรโครงสร้างครับสูตรโครงสร้าง <coughs> alkane ครับจะจับกันด้วยพันธะเดี่ยวเพราะนั้นสูตรโครงสร้างก็จะเป็น ครับ จับกับไฮโดรเจนก่อนครับ ครับ ที่สองนะครับเพื่อพันธะเดี่ยวพันธะเดี่ยวนะครับค่อยตับไฮโดรเจน ครับ ต่อมานะครับ C ของ alkene นะครับ ซี สอง ก็คือนะครับมีพันธะคู่นะครับ ก็ C นะครับ จับกันแล้วก็จับกับไฮโดรเจนนะครับ เจน เจน C สองเหมือนกันครับแต่จับพันธะสามครับ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเหมือนกัน ครับ อ่าคราวนี้สูตรยางย่อครับสูตรยางย่อสูตรยางย่อก็คือเราต้องเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยย่อนะครับย่อ ตัวอย่างเช่น alkane นะครับ นั้นตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอช สาม ซี เอช สาม ส่วนถ้าย่อของ alkene นะครับก็ ซี เอช นะครับต้องย่อต้องเขียนบรรทัดคู่ด้วยนะครับนักเรียน หรือ alkyne ครับต้องเขียนบรรทัดสามด้วย อย่างย่อนะครับ ส่วนสูตรแบบเส้นและมุมนะครับโครงสร้างแบบเส้นและมุมนักเรียนจะต้องเริ่มที่คาร์บอนสามตัวขึ้นไปก่อนนะครับจำให้ได้นะครับ เพราะว่านะครับถ้าไม่เริ่มจากคาร์บอนสามตัวมันจะไม่เกิดมุม ยกตัวอย่างเช่น ซี สาม เอช แปด ครับ ก็จะได้มุมแบบนี้ขึ้นมานะครับ บางคนบอกว่าทำอย่างนี้ได้ไหมนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ต้องมีมุมนะครับเส้นและมุมก็ได้นะครับ หรือ ซี สาม เอช หก เอช หก ก็นี่ครับ ถ้าคู่นี้ครับ หรือนะครับ ที่มันถ้าคู่อยู่ตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะครับ หรือ ซี สอง เอช สอง ครับ ซี สอง เอช สอง โอ้ยอันนี้ก็ต้องเป็น ซี สาม นะครับ เอช สี่ ครับนะครับก็จะไม่ต้องเป็นสามตัว ครับ ถ้าสาม ที่บางทีครับ นี่นะครับ เป็นแบบเส้นนะครับหากเราไปเจอ <coughs> ในส่วนที่มันเป็นโซ่ยาวๆอย่างนี้ครับนักเรียนก็สามารถอ่านชื่อได้นะครับ ชื่อได้ชื่อเราอ่านอยู่สองแบบนะครับทุกตัวเลยการอ่านชื่อนะครับ การอ่านชื่อ มีสองแบบครับมีสองแบบนะครับ คือนะครับก็คือสามัญก่อนแบบนะครับกับ ไอ ยู แพ็ค ชื่อสามัญกับ ไอ ยู แพ็ค นะครับ สามัญเราจะเน้นที่การอ่านชื่อแบบ ทั่วไปธรรมดานะครับธรรมดาสามัญเช่นถ้าเป็น alkane นะครับ alkane ก็ลงท้ายด้วย ane นะครับแต่ถ้าเริ่มมีไอโซเมอร์นะครับนักเรียนจำได้ครับเริ่มมีไอโซเมอร์ก็จะมีคำว่า n แล้วก็จำนวนคาร์บอนลงท้ายด้วย ane ครับ ถ้าเป็นลักษณะการ ห้อยกันอย่างนี้ครับ ตำแหน่งนี้ครับเราเรียกว่า ไอโซ ครับตามด้วยจำนวนคาร์บอนลงท้ายด้วย ane เหมือนกัน ถ้าเป็นครับ ห้อยบนห้อยล่าง ห้อยบนห้อยล่างนะครับเราเรียกว่า neo ครับ neo ครับแล้วก็ ลงท้ายด้วย ane นะครับเหมือนกันนะครับสามัญนะครับ เอานี้ถ้าเป็น ไอ ยู แพ็ค ครับ ไอ ยู แพ็ค ก็จะหาโซ่ยาวก่อน นะครับ ลงท้ายด้วย ane เหมือนกันครับจำนวนคาร์บอน ท้ายด้วย ane เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโซ่ ยาวนะครับมีกิ่งก็หาโซ่ยาวครับโซ่ยาว โซ่ยาว แล้วก็ลงท้ายด้วย ane แต่หลักการของมันนะครับถ้ามีตัวห้อยนะครับ ถ้ามีไอโซเมอร์นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นนะครับ ตำแหน่งตัวห้อยครับ ตัวห้อยครับ ตามด้วย ตัวห้อยนะครับ ลงท้ายด้วย Y L นะครับหรือ I นั่นแหละนะครับ I ก็ได้นะครับหรือหมู่ alkyl นะครับ แล้วก็ตามด้วยโซ่ยาวครับ ท้ายด้วย A N ครับลงท้ายด้วย A N E ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ นี้ก่อน ถ้าเป็นชื่อสามัญตัวนี้นะครับชื่อสามัญชื่อสามัญลักษณะการจับอย่างนี้นะครับชื่อสามัญ เรามีชื่อว่าเรานับคาร์บอนนะครับทั้งหมดนับคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกตัวเพราะนั้นถ้าชื่อสามัญก็คือ iso hex นะครับนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ hex เติม ane เปลี่ยนอันนี้ชื่อสามัญนะครับ ถ้าเป็นชื่อ ไอ ยู แพค ครับ ไอ ยู แพค ก็จะกำหนดต่างกันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้คือโซ่หลักครับโซ่หลัก โซ่หลัก นี่คือตัวห้อยครับไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะฉะนั้นห้าตัวนี้ก็คือ ตำแหน่งที่ห้อยคือสองครับ ตัวห้อยคือเมทลงท้ายด้วย วาย แอล ครับเมทิล อยู่นะครับ ทิล วาย แอล ทิล ตามด้วยโซ่ยาวโซ่ยาวของเราคือห้าตัวใช่ไหมครับห้าตัวก็คือเพน ลงท้ายด้วย A N คือเพนเทนครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชื่อสามัญเห็นไหมครับนี่ชื่อ ไอ ยู แพค นี่ของ alkane ในส่วนของ alkane ครับ มาดูในส่วนของ alkene กับ alkyne ครับใช้หลักการเดียวกันครับ คีนและ ไค ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ alkene นะครับถ้าชื่อสามัญสามัญก่อนนะครับ สามัญนะครับลงท้ายด้วยคำว่าอีลีนนะครับอีลีน alkyne นะครับชื่อสามัญนะครับ ลงท้ายด้วยคำว่าอะเซทิลีน เซทิลีนนะครับ มันแตกต่างกันนะครับอะเซทิลีน ทิลีนนะครับเอามาดู ตัวอย่างเช่นนะครับ ซี สอง เอช สี่ นี่ ซี สอง เอช สอง ครับ กินกับ alkyne เหมือนกันตัวนี้มีชื่อว่า H ครับ ลงท้ายด้วยอีลีนก็จะเป็นเอทิลีนครับ นี้เรียกว่า เซทิลีน สามนะครับ ซี สาม เอช หก ซี สาม ครับดูครับ ตัวนี้คือ O นะ prop นะครับเติมอีลีนลงไปนะครับ ก็เป็นโพพิลีนส่วนตัวนี้ครับ ซี สาม ตัวนี้ นะครับก็ต้องมาดูนะครับตัวนี้ นะครับเราต้องให้ตัวนี้เป็นลงท้ายด้วยคำว่าอะเซทิลีนเพราะนั้นตัวนี้จะมีชื่อว่า เมทิลอะเซทิลีน <coughs> ส่วนการอ่าน ไอ ยู แพ็ค ครับ ไอ ยู แพ็ค ไอ ยู แพ็ค นะครับ มันก็จะดูที่โซ่ยาวครับ ดูที่โซ่ยาวที่ผ่าน พันธะคู่หรือสามนะครับพันธะคู่หรือพันธะสามนะครับกำหนดให้มันนะครับนับตำแหน่งโดยยึดหรือให้ความสำคัญที่พันธะคู่กับพันธะสามมากที่สุดนะครับ ตัวพันธะเดี่ยวหายไปแล้วนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็กำหนดตำแหน่งครับ กำหนดตำแหน่ง ให้พันธะคู่ พันธะสามครับ เป็นตัวเลขน้อยๆครับ ตัวเลขน้อยๆนะครับตัวเลขน้อยๆอ่าตัวอย่างนะครับ ครับ คู่ ห้าตัวนะครับ ทั้งสาม ห้าตัวเหมือนกันเอาไปด้วยกันนะครับคาร์บอนห้าตัวเท่ากันแต่ตัวหนึ่งเป็น alkene ตัวหนึ่งเป็น alkyne วิธีการกำหนดตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาดูนะครับ วิธีการกำหนดตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาเรานับตำแหน่ง นะครับเราจะเอาตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดโดยวิธีการสังเกตคือคาร์บอนนะครับ ที่อยู่ก่อน พันธะคู่ หรือ สามนะครับสามนั่นคือตำแหน่งของมันนะครับอย่างเช่น ตัวที่หนึ่งนี่นะครับตัวที่หนึ่ง กำหนดคือที่หนึ่งครับ อันนี้ตัวที่สองครับตัวที่สองอันนี้ก็คือที่หนึ่งครับถ้าเรานับจากขวามาซ้ายมันจะอยู่ตำแหน่งที่สี่แต่นับจากขวามาซ้ายตำแหน่งที่สี่ครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ตำแหน่งที่หนึ่งครับโดยการบอกตำแหน่งนั้นตัวนี้คือหนึ่งนะครับหนึ่ง ห้าตัวก็คือหนึ่งเพนนะครับ ลงท้ายด้วย ene ครับถ้าเป็น alkene ลงท้ายด้วย ene ถ้าเป็น alkyne ลงท้ายด้วย I เห็นไหมครับ Y N E แค่นี้เองครับ <coughs> กรณีมีตัวห้อยครับตัวยกตัวห้อยนะครับตัวนี้ตัวยกตัวห้อย คาร์บอนห้าตัวเหมือนกัน ครับครับมี คาร์บอนห้าตัวเหมือนกันครับ ครับ กำหนดโซ่ยาวก่อนนะครับวงโซ่ยาวไว้เลย โซ่ยาวไว้นะครับ ตัวที่นอกเหนือคือตัวห้อยครับกำหนดตำแหน่งหนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับเวลาเราอ่านครับ ตำแหน่งที่ห้อยครับตำแหน่งที่สามครับห้อยกี่ตัวครับตัวนี้ก็คือเม็ดครับ ลงท้ายด้วย วาย แอล ครับเมทิลตามด้วยตำแหน่งของพันธะคู่ เห็นไหมครับตามด้วยจำนวนคาร์บอนคือห้าใช่ไหมครับห้าก็คือเพนครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย ene เพราะฉะนั้นตัวนี้มีชื่อว่าสามเมทิลหนึ่งเพนทีน สามเมทิลหนึ่งเพนทีนครับ คราวนี้ตัว alkyne ครับตัว alkyne ก็เหมือนกันครับ ตำแหน่งที่สามเหมือนกันครับ สามนะครับ ไม่คาร์บอนหนึ่งตัวก็เมทนะครับ ลงท้ายด้วย yl เห็นไหมครับตามด้วยตำแหน่งพันธะสามครับอันเดียวกันหนึ่งเห็นไหมครับตามด้วยจำนวนคาร์บอนของเราคือเพน นะครับลงท้ายด้วย yne ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่านะครับ สามเมทิลหนึ่งเพนไทน์ครับหนึ่งเพนไทน์ นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับเกี่ยวกับไซโคล alkane ไซโคล alkene และไซโคล alkyne ครับสวัสดีครับ